ถึงซีนเมื่อกี้หน่อยที่คุณแม่ร้องไห้
อ๋อคุณแม่ ร้องไห้เหรอฝนตกหรือเปล่าเมื่อกี้นี้
โอ้ยสะอื้นออกมาเลย
คุณแม่ ปกติครับเวลา ไม่ค่อยได้บอกรักไม่ค่อยได้บอกรักต่อหน้าส่วนใหญ่จะโทรหามากกว่าก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสอยู่กับคุณแม่ในวันแม่นะครับคือเดินทางมาจากสุพรรณเลยครับแล้วก็ รู้ว่าจะได้ร่วมงานก็ดีใจนะครับ ตัดชุดผ้าไหมมาเลยวันนี้นะฮะสวยงามมากๆแล้วก็ได้มีซีนแบบว่าบนเวทีนะครับมอบมาลีให้คุณแม่แล้วก็ได้กราบคุณแม่ขอพรคุณแม่
อ่า เมื่อกี้คุณแม่คุณแม่อวยพรอะไร
ก็ขอให้ลูกมีความสุขมากๆในการทำงานนะครับแล้วก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนขอให้ได้สิ่งดีๆตอบแทนกลับมาจากการดูแลพ่อแม่อะไรเงี้ยครับ
ให้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษไหมคะปีนี้วันแม่
เอ่อให้ไปก่อนหน้านี้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
อะไรคะ
ก็เป็นเป็น เป็นสร้อยสร้อยเพชร
อ๋อ
รวบรวบยอดไปเลยเพราะว่าเอ่อช่วงนั้นเนี่ยแต่งน้องชายแต่งงานพอดีครับแล้วเราก็เลยคือคุณแม่บ่นว่า เอ่อน้องชายจะแต่งงานแล้วแบบคอแม่ยังโล่งๆอยู่เลยนะอะไรเงี้ย
คอว่างคอว่างเออ
จัดเพชรให้
เราก็เลย แอบเซอร์ไพรส์ซื้อเพชรให้คุณแม่ครับ
กี่กะรัตคะ
เออ
โอ้ยไม่ไม่แน่ใจครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ราคาแพง
พอพอ
แม่แสบตามาแม่แสบตามาแม่แสบตามา
มากเท่าไหร่ ไม่แสบมากครับ เพราะ
พอประเมินราคาได้ไหมคะ
แม่แม่ไม่ได้คอใหญ่มากก็เลย
เออพอประเมินราคาได้ไหมคะว่าแบบ
ตามขนาดคอ ประเมินราคา
บอกได้ไหม
กี่หลักกี่หลักอ่ะเอา
กี่
แสน
ว่ามา
หลักอ่ะ
แสน
อันนิ้วพอไหม
ครับประมาณนั้นแหละ
สองแสน
แสน
หกหกหลักพอดี
สองแสน
อ๋อ
สองแสนสามแสนสี่แสน
ประมาณเก้าแสนนะเนาะ
ไม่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 
เก้าแสนเก้าหมื่น
มาจากร้านไหนเนี่ย
อ่ะโอเคอ่ะทำถึง
อย่างช่วงที่ผ่านมาเหมือนแบบคุณแม่เองก็ค่อนข้างเครียดเออกับ
ผลผล
อ๋อ
เรื่องอะไรอย่างเงี้ยได้มีการคุยกันไหมคะ
เอ่อ คุยกันแล้วครับคุยกัน คุยกันสักพักใหญ่ๆแล้วว่าว่าเออเดี๋ยวอาจจะมี
ประเด็น
ประเด็นที่เข้ามา อาจจะกระทบครอบครัวเราบ้างนะอะไรเงี้ยก็แม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกก็อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
แสดงว่าเตรียมใจไว้แล้วว่าคุณแม่อาจจะต้องโดนผลกระทบจากเรื่องนี้
เอ่อ เตรียมใจไหมก็เตรียมใจนะครับเพราะว่าอย่างอย่างมันมีครั้งก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งที่ที่ได้เกิดขึ้นมาแล้วก็พอคุณแม่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับเราก็เอ่อรู้สึกแบบ
อ่า
รู้สึกสงสารเขาเหมือนกันนะเพราะว่าเขาเขาเขาเองไม่ได้ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าครั้งเนี้ยก็ก็ บอกเป็นในๆไว้แล้วแหละว่าอาจจะต้องแบบ อีกครั้งหนึ่งนะอะไรเงี้ยครับเขาก็โอเค
มัน มันหนักกว่าครั้งที่แล้วไหมหรือว่าครั้งนี้ตั้งรับได้ง่ายกว่า
เอ่อ มันหนักพอๆกันทั้งคู่ครับแต่ว่าเราก็เราก็โอเคครับ เราก็โอเค
ปกป้องไงแบบไม่ให้อ่านในคอมเมนต์อ่านหรือดูโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องอ่านแม่ไม่ต้องอ่านอะไรในคอมเมนต์หรอกไม่ต้องสนใจอะไรเราก็เป็นเราเราก็ใช้ชีวิตปกติไปครับอืม
อืมตอนนี้
อ่ะสภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณกัน
ตอนนี้แหละครับก็ดีขึ้นครับดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับก็ใช้เวลา
หลายคนอยากทราบเหตุผลจริงๆมันเกิดจากอะไรยัง ไงคะที่มันสองครั้งไปต่อไม่
ต่อ
อ
ได้
ไม่ติด
ืมสำหรับเหตุผลก็ผมผมขออนุญาตไม่ไม่พูดดีกว่าเนาะมันเป็นเป็นเหตุผลที่เราเราสองคนได้ เอ่อได้แก้กันมาแล้วก็แล้วก็เราก็ทำกันเต็มที่ทั้งสองฝ่ายแหละ
มันคือเหตุผลเดิมที่ก่อนที่จะกลับมาคืนดีกันอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับเป็นเป็นเหตุผลคล้ายๆเดิมแล้วมันก็เป็นเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า เอ่อ ไม่อยากพูดดีกว่าครับก็ก็ขอเก็บไว้แล้วก็คือ แต่ว่าผมก็เต็มที่น้องก็เต็มที่มากๆกับความรักในครั้งนี้นะครับ
แปล
อืม
ว่าที่ผ่านมาเราก็พยายามที่จะปรับกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับก็อย่างที่ คือผมเชื่อว่า หลายๆคนรู้แหละว่าว่าความรักครั้งนี้ผมเต็มที่มากๆนะครับน้องเองก็เต็มที่มากๆเช่นเช่นเช่นกันแล้วก็หนึ่งปีที่ผ่านมาคือเรา เราก็ เราก็สู้กันมามากอย่างที่บอกว่า ตัวเราทั้งคู่มันเหมือนมันเหมือนมาจากคนละโลกนะฮะเราต่างกันมากแต่ว่าเออสุดท้ายเราก็ก็ลองสู้กันสักตั้งหนึ่งแต่ในเมื่อวันนี้มัน มันไปต่อไม่ได้ก็ต้องก็ต้องได้แค่นี้ครับ
เสียใจไหมคะ เพราะเหมือนว่าเราเองบอกว่าเราสองคนเต็มที่อะไรเงี้ย
เสียใจอยู่แล้วครับผมผมว่าการที่เรา เคยรักกันแล้วก็วันหนึ่งเราต้องเราต้องแบบ เป็นแบบนี้มันก็ต้องเป็นธรรมดาที่เราต้องพูดต้องเสียใจอยู่แล้วก็เสียใจทั้งคู่ครับ
ถามตรงๆเลยเราร้องไห้กับความรักครั้งนี้ไหมเพราะว่าเราพยายามทุกอย่างแล้ว
อืมร้องไห้ป่ะ
คนเดียวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแอบ แอบเสียน้ำตา
มีแหละอารมณ์เนี้ย
มีแหละอะล่ะ <laughs> กันเนี้ย
ถ้าคิดนานขนาดนี้มีแหละ
ครับผม
ค่ะมันมีน้องมารีบอกว่าแบบ move on จากจุดที่เจ็บอะไรเงี้ยค่ะคำนั้นแบบมันเลยแบบ
ครับ จากจุดที่เจ็บเหรอครับ
ค่ะ
เอ่อ จริงๆคำคำว่าจุดที่เจ็บผม ผมไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงอะไรแต่ว่าสำหรับผมก็ สำหรับผมนะครับเราก็เจ็บกันทั้งคู่ ครับ
แปลว่าเราเองก็เจ็บเหมือนกันกับที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ใช่ครับเจ็บครับคือ ผมเต็มที่มากๆแล้วผมก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เกิดขึ้นนะครับ
กับสิ่งที่น้องเขาพูดว่าควบคุมมุมมองของคนอื่นไม่ได้มันหมายถึงใครคะ
ควบคุมมุมมองของคนอื่นไม่ได้
เป็นคำที่เขาโพสต์ในอินสตาแกรม
อาจจะเป็นผมหรือเปล่า น่าจะเป็นผม เพราะว่าคือ คนรักกันนะครับมันก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกันของคนสองคนนะครับแล้วไอ้ปัญหาที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เรา นั่นแหละถ้าคือถ้ามันมองตรงกันนะมันก็คงจะไปต่อกันได้แต่ว่าครั้งนี้ผมก็ลองพยายามกลับมา กลับมาลองสู้ดูแล้วแล้วก็คิดว่ามันมันไม่ได้ครับก็เลยก็เลยได้แค่นี้
เรียกว่ายื้อจนถึงที่สุด
ยื้อก็ยื้อมันถึงที่สุดไม่ไม่ใช้คำว่ายื้อดีกว่าครับ ก็เป็นไปตามสิ่งที่ ที่มันน่าจะเป็นมากกว่า
เหมือนหลายคนคือเหมือนเราสองคนก็เหมือนแบบรักรักเลิกเลิกกันมาหลายครั้งครั้งนี้เหมือนคนก็จะลุ้นว่าเอ้ยหรือจะมีโอกาสไหมคะที่จะ กลับมาเนี่ย
ไม่ไม่ คงไม่ได้กลับแล้วครับครั้งนี้เพราะว่า เราเราเต็มที่กันแล้วเราเต็มที่กันแล้วจริงๆนะครับ กับ กับสิ่งที่เรา นั่นแหละพยายามแก้ปัญหานี้กันมาทั้งสองคนนะฮะแล้วก็ คือยืนยันว่าไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบุคคลที่สามใดทั้งสิ้นแล้วผมก็เชื่อว่าความรักมันเป็นธรรมดาครับมันมันมีรักมันก็ต้องมันก็มีเลิกแล้วถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราไม่ได้มีใครและไม่ได้ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ คือฟ้าคงไม่ได้กำหนดมาให้เราคู่กันแค่นั้นเองครับ
อยากบอกบางคนที่แบบว่าอาจจะไม่รู้เรื่องอะนะคะ แต่ว่ามาว่าเราแบบเยอะแบบอะไรเงี้ยหน่อยไหม
ครับ ไม่เป็นไรครับก็ว่าผมได้ครับแต่ว่าไม่ต้องว่าน้องครับเพราะว่าผมผมก็ผมก็ผิดครับผมก็ผิดที่ สู้ไม่พอ คือสู้ สำหรับผมก็ที่สุดแล้วนะแต่ว่าบางทีมุมคนอื่นอาจจะรู้สึกว่า เราสู้ได้อีกหรือเปล่าคนอื่นที่เขามองเรามาเขาเชียร์เรามาเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่สู้อีกอืมก็ก็ผมผิดที่ผมอาจจะสู้ ไม่พอครับ
ปัญหามันไม่ได้เกิดจากครอบครัวที่คนเขาพูดถึงใช่ไหมคะว่าครอบครัวกันไม่ปลื้มหรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นการ เพราะอย่างเพราะอย่างที่น้องโพสต์มันมีนัยยะคนเลยตีความว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างคนรอบข้างอาจจะทำให้เรา
ครับ
ไปไปต่อไม่ได้อะไร
ไปต่อไม่ได้
ไม่เกี่ยวกับครอบครัวครับ
อืม ก็คือตัดตรงนั้นทิ้งไปได้เลย
ใช่ครับ
อืม
ไม่เกี่ยวกับบุคคลที่สามนะครับเป็นเป็นเรื่องของเราเลยครับ
คนสองคน
ณวันนี้การการที่จบลงตรงนี้เราคุยกันทั้งสองคนไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เดินออกไปก่อน
คุยกันทั้งสองคนครับ
คือด้วยเหตุผล
ด้วยเหตุผลที่ เรารู้แหละว่าเรา ไม่ไหว
อืม
ทีนี้มันจะมีผลกระทบกับเรื่องงานไหมคะอยู่ค่ายเดียวกันด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ไม่ไม่น่าจะมีครับคือผมเองก็รู้สึกยังรู้สึกดีกับน้องอยู่นะครับยังให้กำลังใจน้องได้เสมอเป็นพี่น้องกันได้เสมอครับ
การถอยออกมาวันนี้คือเรายังรักใช้คำว่ายังรักอยู่งี้ได้ไหมคะ
ห่วงนะคะ
ยังรักอยู่ไหมไม่อยากใช้คำนี้ไป ไปตีกรอบให้เขาอะฮะคือเขาก็ move on เขาก็ควรจะเจอสิ่งที่ดีครับ
ตัวตัวตัวเราเองล่ะคะ
แล้ววันนี้มุมมอง
ก็
ผมเองอะฮะ
รักตัวเองมากขึ้นหรืออะไรหรือ วางแผนอนาคตยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะ
คือมุมมองความรักของเราอ่ะ
มุมเออมุมมองความรักเปลี่ยนไหมไหมคะจาก
คือกับกับรักครั้งนี้มันให้อะไรกับเราแล้วมันทำให้ ความรักข้างหน้ามันจะต้องยังไงบ้าง
ไม่เปลี่ยนหรอกครับมันก็โตขึ้นทุกวันแล้ว ความรักครั้งนี้มันก็เป็น มันก็เป็นสิ่งที่ ผมก็มีความสุข มากๆความเป็นความสุขที่เกิดขึ้นในชีวิตผมครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับก็ก็จะจำแต่สิ่งที่ดีๆครับ
อืมในแง่คุณพ่อคุณแม่เขาให้กำลังใจยังไงบ้างกับ ลูกชายคนหนึ่ง
ครับ
ไม่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย
ก็แน่นอนครับก็อยู่เคียงข้างลูกเสมอนะครับผมเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนก็คงแบบเป็นห่วงลูกเพราะว่ามันก็เป็นมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเออเขารู้ว่าเรารักกันมากแค่ไหนแล้ววันหนึ่งเราไม่ได้ไปต่อเขาก็แบบอืมให้กำลังใจครับ
อยากบอกอะไรกับตัวเองเพราะว่าเหมือนแบบความรักครั้งเนี้ยกันกันเหมือนมองไปทางว่ามันน่าจะแบบ
ครับ
เอ อเออแต่พอมันไม่มาถึงอะ
Happy ending
เอ่อก็อยากจะบอกว่า ก็ต้องไปต่อครับชีวิตเราก็ต้องไปต่อนะฮะถึงแม้ว่า ไอ้คำว่าดีที่สุดบางครั้งมัน มันอาจจะไม่พอครับสำหรับ สำหรับความรักหรืออะไรก็ตามแต่ว่ามันอยู่ที่หลายๆองค์ประกอบมากๆผมเชื่ออย่างนั้นนะครับความรักมันมันไม่ได้มีแค่ความรักอย่างเดียวมันมีหลายๆอย่างที่มัน ประกอบกันนะครับแล้วก็ แล้วก็อยากจะ ขอบคุณทุกคนครับที่ที่เข้าใจเข้าใจเราแล้วก็ ให้กำลังใจเราทั้งคู่มาตลอดเวลาที่ผ่านมาหนึ่งปีนะครับแล้วก็ ขอโทษที่ไม่ได้เป็นไปตามที่ทุกคนเชียร์ไว้หรือว่าหวังเอาไว้ครับ
กันเหมือนเหมือนเหตุการณ์ครั้งนั้นกลับพอกลับมาเหมือนเท่าที่ฟังเหมือนเรารู้สึกว่าเราจะโอนเอียงมาว่าโทษตัวเองซะส่วนใหญ่
ตัวเองเหมือนตัวเองผิดเอง
ครับ ใช่ครับ ก็
ยอมรับเลย
ผิดคือไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกสำหรับผมนะเรื่องนี้ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกอย่างที่บอกว่า ผมเต็มที่มากๆกับความรักครั้งนี้นะครับผมไม่เคยคิดจะมีใครผมไม่เคยคิดจะทำสิ่งที่ไม่ดีให้เขารู้สึกเสียใจ แต่ว่ามันมีเหตุผลของความรักของคนสองคนที่มันไปต่อด้วยกันไม่ได้เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกแต่ว่าถ้าจะต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่งผิดผมก็ยอมรับผิดที่ผมสู้ไม่พอครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ